Design Thinking หรือว่าการคิดเชิงออกแบบคำนี้เราได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ ฟังดูเหมือนเป็นศัพท์ใหม่ๆ ในวงการธุรกิจ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วรากของมันเนี่ยย้อนกลับไปได้ไกลกว่า 50 ปีเลยนะ วันนี้เราจะลองมาย้อนรอยการเดินทางที่น่าทึ่งมากๆ ของแนวคิดที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราใช้แก้ปัญหากันครับ
และจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมาจากคำพูดนี้เลยครับ เป็นคำพูดของ Horst Rittel ซึ่งมันเหมือนเป็นแก่นของเรื่องทั้งหมดเลยนะ เขาบอกว่าศิลปะอย่างหนึ่งในการแก้ปัญหายากๆ ที่มันซับซ้อนมากๆเนี่ยก็คือศิลปะของการที่เราไม่รีบหาคำตอบเร็วเกินไปนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือบางทีการชะลอเพื่อทำความเข้าใจปัญหาให้ลึกซึ้งจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้
เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไม Design Thinking ถึงเกิดขึ้นมาได้เนี่ย เราต้องไปทำความเข้าใจกันก่อนว่า แล้วปัญหาแบบไหนกันล่ะที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือ
ปัญหาที่ว่าเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนโจทย์เลขเลยที่มีคำตอบเดียวเป๊ะๆ แต่ Wicked Problem เนี่ยมันคือปัญหาที่โหเต็มไปด้วยความไม่ชัดเจน เงื่อนไขก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ไม่ว่าเราจะเลือกแก้ด้วยวิธีไหน มันก็มักจะสร้างปัญหาใหม่ๆ ตามมาเสมอเลยครับ นึกภาพเหมือนเราพยายามจะแก้ปมไหมพรมที่มันพันกันยุ่งเหยิงอะครับ ดึงผิดเส้นเดียวนี่ยิ่งยุ่งไปกันใหญ่เลย
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไปนู่นเลยยุค 60 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ โอ้โห มีการถกเถียงกันหนักมากเลยครับ เกี่ยวกับคำถามพื้นฐานที่ว่า ตกลงแล้วการออกแบบเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ในมุมหนึ่งนะครับมีคนชื่อเฮอร์เบิร์ตไซมอนเขามองว่าการออกแบบเนี่ยมันเป็นเหมือนวิทยาศาสตร์เลย เราสามารถจัดระเบียบให้มันเป็นระบบได้ เขาเชื่อว่ามันคือกระบวนการหาทางออกที่น่าพอใจที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้perfect 100%ก็เถอะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ Horst Rittel คนที่เราพูดถึงตอนแรกนะครับ เขาไม่เห็นด้วยเลย เขาแย้งกลับมาแรงมาก เขาบอกว่า เฮ้ย วิทยาศาสตร์อย่างเดียวมันไม่พอหรอก เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ในโลกความจริงเนี่ย มัน wicked เกินไป มันซับซ้อนเกินกว่าที่จะเอาสูตรสำเร็จทางวิทยาศาสตร์มาแก้ได้ง่าย ๆ เพราะแต่ละปัญหามันไม่เหมือนกันเลย แล้วมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ด้วย
ภาพนี้สรุปความแตกต่างของ 2 แนวคิดนี้ได้ชัดเจนมากเลยครับ ฝั่งของไซมอนเนี่ยปัญหาจะดูเป็นระเบียบมากกำหนดขอบเขตได้ชัดเจน มีจุดจบที่แน่นอนคำตอบก็มีแค่ถูกกับผิด แต่อีกฝั่งหนึ่งของริทเทิลเนี่ยโอ้โห ปัญหามันจะยุ่งเหยิงมากกำหนดขอบเขตก็ยาก ไม่มีจุดสิ้นสุดที่ชัดเจนด้วย และคำตอบก็ไม่ใช่เรื่องถูกผิดนะครับ แต่เป็นเรื่องว่าทางไหนมันดีกว่าหรือแย่กว่ากันแค่นั้นเอง แล้วระหว่างที่สองคนนี้กำลังถกเถียงกันอยู่นะครับ ก็มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นมา คือวิกเตอร์ปาพาเนกซึ่งเขาเข้ามาเพิ่มมิติที่ 3 ที่สำคัญมากๆเลย เขาตั้งคำถามขึ้นมาว่า เฮ้ การออกแบบที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่แก้ปัญหาได้เฉยๆหรือเปล่า แต่มันต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม ต่อโลกด้วยไหม เขาคือคนที่ดึงเรื่องจริยธรรมเข้ามาอยู่ในสมการนี้ด้วยครับ เอาละครับ พอผ่านยุคที่ถกเถียงกันเรื่องกระบวนการไปแล้วเนี่ย ในยุคต่อมาโฟกัสก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางครับ คราวนี้มันหันเข้ามาข้างใน คือความพยายามที่จะทำความเข้าใจ ตัวตน ความคิด แล้วก็สัญชาตญาณของนักออกแบบเอง นักคิดอย่างไนเจล ครอสเนี่ยแหละครับ คือคนที่สนับสนุนแนวคิดนี้เลย เขาบอกว่าการออกแบบมันไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์หรือศิลปะนะ แต่มันเป็นศาสตร์เฉพาะทางของมันเองเลย ที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวมากๆ มันคือเรื่องของสัญชาตญาณหรือที่เขาเรียกว่าการก้าวกระโดดของความคิดสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งของแบบนี้มันเขียนเป็นสูตรหรือสอนกันในตำราเป๊ะๆไม่ได้ ต่อมาก็คือริชาร์ด บูคานาแฮนครับ คนนี้สำคัญมากเลยนะ เขาเป็นคนที่หยิบเอาคำศัพท์เท่ๆ อย่าง wicked problems ที่เคยคุยกันแค่ในวงวิชาการเนี่ยออกมาสู่โลกภายนอก แล้วก็ทำให้คนเห็นว่าไอแนวคิดการคิดเชิงออกแบบเนี่ยมันเอาไปใช้สร้างนวัตกรรมได้ในทุกวงการเลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างเดียว แล้วก็มีโดนัลด์ชอนครับที่เข้ามาเพิ่มอีกมิติหนึ่งที่โอ้โหสำคัญมาก เขาบอกว่า เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะรีบพุ่งไปหาทางแก้เนี่ย เราแน่ใจแล้วเหรอว่าเรากำลังแก้ปัญหาที่ถูกจุดอยู่ เพราะเขาเชื่อว่าการตั้งโจทย์ หรือการวางกรอบปัญหาให้มันถูกต้องชัดเจนเนี่ยก็เหมือนชนะไปกว่าครึ่งแล้วครับ แล้วเราก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่เรียกได้ว่าปฏิวัติวงการออกแบบไปตลอดกาลเลยครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนจุดสนใจจากตัวผลิตภัณฑ์หรือระบบ มาสู่หัวใจที่แท้จริงของมัน นั่นก็คือมนุษย์นั่นเองครับ วิวัฒนาการนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นพรวดเดียวเลยนะครับ มันมาเป็นขั้นเป็นตอนเลย เริ่มจากการออกแบบอย่างมีส่วนร่วมที่ผู้ใช้เป็นแค่คนเข้ามาให้ข้อมูลเฉยๆ จากนั้นก็ขยับมาเป็นการออกแบบโดยยึดผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง ที่เราเริ่มแคร์ประสบการณ์ของพวกเขามากขึ้น และมุมมองก็ขยายกว้างขึ้นไปอีก เป็นการออกแบบบริการที่มองภาพรวมทั้งหมดของระบบ และสุดท้ายก็มาจบที่การออกแบบที่ยึดมนุษย์เป็นศูนย์กลาง ซึ่งคำว่าความเข้าอกเข้าใจหรือ empathy ได้กลายมาเป็นหัวใจของทุกอย่างเลยครับ คนที่ผลักดันการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างจริงจังเลยก็คือโดนัลด์นอร์แมนครับ คือจากเดิมที่โลกของการออกแบบเนี่ยสนใจแค่เรื่องประสิทธิภาพเป็นหลัก คือทำยังไงให้ผู้ใช้ทำงานให้เสร็จๆไปได้ ก็เปลี่ยนมาให้ความสำคัญกับความต้องการที่แท้จริง แล้วก็ประสบการณ์ของพวกเขาแบบลึกซึ้งเลย บทบาทของผู้ใช้ก็เลยเปลี่ยนไปครับ จากแค่ผู้ให้ข้อมูล กลายมาเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาอย่างแท้จริง แล้วการออกแบบบริการก็ขยายมุมมองให้มันกว้างออกไปอีกครับ คือไม่ได้มองแค่ตัวแอป หรือตัวผลิตภัณฑ์ชิ้นเดียวแล้ว แต่เรามองการเดินทางของผู้ใช้ทั้งหมดเลย ตั้งแต่ตอนที่เขาเห็นโฆษณา เดินเข้าร้าน ไปจนถึงบริการหลังการขาย ทุกๆ จุดที่เขาได้สัมผัสกับเราเนี่ย ถือเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์เดียวกันทั้งหมดครับ และนี่ก็คือบทสรุปของการปฏิวัติครั้งนี้เลยครับ การออกแบบที่ยึดมนุษย์เป็นศูนย์กลาง มันกลายเป็นกรอบความคิดที่ยกระดับการออกแบบขึ้นไปอีกขั้นเลย มันกลายเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งมากๆ เพื่อที่จะสร้างผลกระทบดีๆ ให้กับสังคมโดยรวม ไม่ใช่แค่การสร้างของสวยๆ งามๆ อีกต่อไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือว่า เอ๊ะ แล้วไอ้แนวคิดทฤษฎีต่างๆ ที่มันซับซ้อน แล้วก็ถกเถียงกันมายาวนานเนี่ย มันกลายมาเป็นกระบวนการที่จับต้องได้ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริง อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ได้ยังไง
จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ ในช่วงยุค 90 มีบริษัทออกแบบชื่อว่า IDEO นำโดยเดวิดเคลลี่ พวกเขาเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่เหมือนเป็นบรรณาธิการเลยครับ คือรวบรวมเอาแนวคิดเจ๋งๆ ที่มันกระจัดกระจายอยู่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มาสังเคราะห์แล้วก็จัดระบบมันขึ้นมาใหม่ ให้กลายเป็นกระบวนการที่ใครๆ ก็ทำตามได้ หลักการสำคัญของ IDEO เนี่ยก็คือการเอาทุกอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมาหลอมรวมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการยึดมนุษย์เป็นศูนย์กลางเป็นที่ตั้ง การมองว่าการออกแบบเป็นศาสตร์เฉพาะทางที่มันต่างจากวิทยาศาสตร์และก็ศิลปะ และที่สำคัญคือการใช้มันเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากๆ หรือก็คือ wicked problems นั่นเองครับ
และนี่คือหมุดหมายสุดท้ายจริง ๆ ที่ทำให้ Design Thinking กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยครับ ก็คือการที่ IDEO ไปจับมือกับ Stanford D School แล้วก็ช่วยกันนำแนวคิดนี้ออกจากโลกวิชาการที่เข้าใจยากๆ แล้วก็มานำเสนอใหม่ในฐานะเครื่องมือสุดเจ๋งสำหรับโลกธุรกิจ เพื่อเอาไปใช้สร้างนวัตกรรมนั่นเอง
การเดินทางกว่า 50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่จบลงแค่นี้นะครับ แต่มันกำลังบอกใบ้อะไรบางอย่างกับเรา ว่าอนาคตของการออกแบบ แล้วก็การแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนเนี่ยกำลังจะมุ่งหน้าไปทางไหนต่อ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากการย้อนรอยประวัติศาสตร์ครั้งนี้ก็คือว่า การคิดเชิงออกแบบเนี่ยมันไม่ใช่แค่แฟชั่นหรือกระแสที่มาแล้วก็ไปนะครับ แต่มันคือกรอบความคิดที่มีวิวัฒนาการมาอย่างยาวนาน มีรากฐานที่ลึกซึ้งมากๆ ผ่านการถกเถียง การเคี่ยวกรำมาเป็น 10 ปี เพื่อที่จะหาวิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับปัญหาที่ยากที่สุดของพวกเรานั่นเองครับ
และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสำคัญสำหรับอนาคตครับว่า ในโลกที่ปัญหาต่างๆ มันซับซ้อนขึ้นทุกวันๆ แบบนี้ เราจะเรียนรู้ที่จะวัดคุณค่าที่แท้จริงของทางออกที่เราสร้างขึ้นมา ได้ยังไง นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่บทต่อไปของวิวัฒนาการการออกแบบ